เฮ้ย ตัวอะไรวะ
ดำเมี่ยมเลย ตามไปดิตามไป ตามไปตามไป
ไปทางไหน
มึงไปทางนั้นเลยเดี๋ยวกูลงนั้นนะ ต้องไปไหนวะ
ไปไหนละ
ไวจังวะ
นู่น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 กระโดดไปนู่นละ มันขึ้นไปนู่นละแดง
ไหน
ข้างบนนู่นไง นู่นนู่นนู่น สวัสดีครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะครับ นะวันนี้ผมมากับเพื่อนแดงนะครับ
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ
วันนี้นะครับผมกับเพื่อนแดงนะครับก็จะพาพี่ๆเนี่ยไป ดูร่องรอยของผีกองกอยนะครับที่ผมกับเพื่อนแดงเนี่ยได้เจอกันนะครับนะผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าใช่ผีกองกอยป่ะนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเจอแบบตัวดำเมี่ยมเลยนะครับกระโดดเข้าไปในป่านะครับ
อืม
นะก็วันนี้ผมมากันในช่วงเช้าเลยนะครับจะไปดูร่องรอยนะครับว่ามันมีร่องรอยอะไรหรือเปล่านะครับ
อืมอืม
นะ
ครับผม
ก็โอเคครับพี่เดี๋ยวเราเนี่ย เดินทางไปต่อเลยนะครับก่อนอื่นนะผมก็ต้องขอ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมกับเพื่อนแดงด้วยนะครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยครับไป
ตอนนี้เนี่ยเรา ก็เดินทางมา ค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะพี่ๆนะ
ใช่
นี่นะ เหนื่อยเอาเรื่องเลย โอ้ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ
เรามานี่ก็เวลาสิบโมงแล้วนะ อืม แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ
อืม มาช้าด้วยไง
เออ
แล้วบรรยากาศในป่ามันโคตรดีเลยแหละ
มีลมอากาศอากาศเย็น เย็นด้วยนะครับพี่พี่เออ <coughs> โหหินก้อนใหญ่เป็นเริ่ม
เดินกันไปต่อนะครับผม
นี่นะครับ ธรรมชาติ
เราลงพัดมาแล้วนะ
โห
ลม ลมพัดแรงมากพี่
ลมพัดแรงจริง
คือเย็นสดชื่นเลยแหละ นี่ต้นอะไรวะต้นโซ่ปะ
อะไรนะต้นอะไร ต้นนิ้วอ่ะ
อันนี้ขายต้นโซ่
อันนี้ใช่ต้นนิ้วไหม
แต่ไม่ใช่หรอก
มีหนามเต็มต้นเลย
ไปเราไปกันต่อดีกว่า
โอเคครับพี่เดี๋ยว
มันจะสายแล้วนะ
เราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยนะ ไป ตอนนี้รู้สึกว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับ อุ๊บ
นู่นนะ ข้างหน้านู่นนะ
ต้นเต่าล้างนะพี่พี่ ต้นนี้รู้สึกว่าจะแก่แล้วนะมีเม็ดมันด้วย
ทุกคนเราถึงกันแล้วนะ นี่นะพี่พี่โห ไม่ได้มานาน อยู่นะพี่พี่นะ
นี่นะพี่พี่เราถึงแล้วนะครับ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย คืออยากจะไปโลอื่นเหมือนกันนะแต่ว่าโลนี้เนี่ยผมยังไขปริศนาไม่ได้เลยนะพี่พี่
ยังคาใจอยู่นะว่ามันเป็นตัวอะไรนะ
ใช่ นี่นะ แล้วสถานที่นี้มันก็แปลกด้วยไง บรรยากาศดีว่ะ
ไหนลองขึ้นไปดูข้างบนดิ
ไปดิมันขึ้นไปดิเดี๋ยวไปส่องดูจากด้านล่าง นี่ขึ้นมาดิ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะตามหาดูนะครับว่า ร่องรอยที่ผมที่จุดที่เราเจอนี่ทางไหนวะพี่
ข้างหน้านู่นอ่ะ
ไม่เอา
เออ
เราจะหาดูให้ทั่วนะเพื่อเจอร่องรอยมันนะ
อ่ะ
ไงเบ้
ขึ้นมาเลยแดง
ไม่ได้หรอก
ต้องบอกคุณพี่เลยนะ เอาเรื่องเลย
เดี๋ยว ผมกับเพื่อนเบสนะครับจะขอตัวนั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็
ใช่
คอยอ่าตามหาดูรอบๆบริเวณนี้นะครับเผื่อจะเจอร่องรอยมันบ้างนะ ไปโอเคเดี๋ยวยังไงไว้ เจอกันนะครับ
เดี๋ยวเราขอตัวนั่งพักก่อนนะ
ครับพี่ๆครับไอ้วันที่เราเจอนี่แถวๆไหนวะเบะ
แถวๆเนี่ยแดง เออแม่
เราเจอตรงนี้รอบหนึ่ง
ใช่ใช่เราเจอมันวิ่งเข้าไปนู่นอ่ะ
มีรอยเท้าหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่ผมเจอเนี่ยตรงนี้รอบหนึ่งครับผม
เข้าไปในป่าเลยนะพี่พี่
แล้วก็ตรงแถวๆนี้นะครับ
ละ ตรงไหนตรงนี้ไม่ใช่เหรอแดง
เจอตรงนี้รอบหนึ่งแล้วก็
แล้วก็ตรงนี้รอบหนึ่ง
เออแล้ว
ที่กูมาคนเดียวอ่ะ
อีกทีเนี่ยมันโดดขึ้นไปข้างบนนู้นเลยนะ
มันเดินเข้าไปข้างในป่านู่นเลยนะพี่
อืม นะพี่ๆนะ ก็เดี๋ยวเราจะตามหารอยเท้ากันต่อเลยครับผม นี่นะครับพี่ๆบรรยากาศดูเหมือนว่า อ๋อดีมากๆเลยนะไม่ร้อนเกินแล้วก็ ไม่เย็นจนเกินไปนะครับผมกำลังดีนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ข้างในอีกร้อยเบรกหาดิ เจอ เจอไหนก็ข่าวนี้แหละจะจำไม่ได้ รอยเท้ามันอยู่ไหนผมกับเพื่อนเบรกก็ตามหากันได้อ่าระยะหนึ่งแล้วนะ ยังไม่มีวี่แววที่จะเจอมันเลยนะครับผม รอยเท้าของอ่าเจ้าตัวที่เราเจอกันนะที่เราเนี่ยคิดว่าเป็น
กองกอย
กองกอยป่านะ
อืม
ลองขึ้นไปดูด้านบนดีกว่า ลองขึ้นมาดูที่รกๆดูไอ้เบ้ มันฝากรอยอะไรไว้ก็ได้
ลองลองขึ้นดูที่แดงได้ปะ
เออลองขึ้นดูก่อน รกมากครับพี่ๆครับ ยิ่งขึ้นมาเนี่ยยิ่งสูงเลยนะครับผม นี่นะพี่ๆเต็มไปด้วยหินเต็มไปหมดเลยนะ นี่นะโซนนี้นะ
อ่า
ขึ้นมาได้เปล่า
ได้ได้ได้
ได้ไหม
โหมีแต่หินนะ
ก็ไอเบส
อะไร
ตัวอะไรวะ
ไหน เฮ้ย ตัวอะไรวะ
ดำเมี่ยมเลย ตามไปดิตามไป ตามไปตามไป
ไปทางไหน
มึงไปทางนั้นเลยเดี๋ยวกูลงกันนะ ทำไมมึงบอกเลย
เออ
รีบไปช่วยเร็ว
อุ๊ย
ตัวอะไรวะ
รกมากเลย เถาวัลย์ แดง ไม่เจอลองไปดักหน้าดิ โอ๊ย โอ๊ย
ตัวอะไรเนี่ย ป่าหรือเปล่า มึงเจอเปล่า
ไปไหนวะ
กูว่าคนป่าชัวร์เลยว่ะ
เมื่อกี้เจอมันเดินมาทางนี้นะแดง
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียง นั่นไง โอ้โหมันไว
โอ้โห
มึงถ่ายเจอเปล่า
ถ่ายไม่ทันเลยแต่ว่าเรามองด้วยสายตาเปล่าเนี่ยเราเจอนะ
ต้นไปไหนวะ
ไปไหนละ
ไวจังวะ
นู่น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 กระโดดไปนู่นละ มันขึ้นไปนู่นละแดง
ไหน
ข้างบนนู่นไง นู่นนู่นนู่น
ไหนวะ
ไม่มันกระโดดข้ามหินไปเลยอะ
เหรอ
เออ เมื่อกี้กูเจอมาทางนี้ เฮ้ย
ไหนวะ
เมื่อกี้กูเจอมันกระโดดกระโดดกระโดดไปนู่นเลย
แล้วเรากูเหนื่อยเลย
ลิ้นพันเลย นู่นน่ะนู่นน่ะ
เฮ้ยเจอเปล่าไอ้เบส
นั่นไปนู่นละไปนู่นละ
ดำเมี่ยมเลย
ไปไหนแล้ววะ
พี่ เรามาไกลกันมากแล้วนะ มันหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ
มัน มันเข้าไปข้างในนู่นแล้วแดง
เหรอ
เออ โอ้
ตอนนี้ผมอ่าเดินมาเจอกับกล้วยไม้นะครับ ไอตัวเมื่อกี้หายไปไหนไม่รู้ เดินมาเจอกับอ่า หนวดกุ้งนะครับ นะจะอยู่ต้นไม้สูงมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆจะมองเห็นกันหรือเปล่านะ ไอตัวนั้นเนี่ยมันไวเหลือเกินนะ หมาไม่ วิ่งไวอย่างไวเบส
เป็นตัวอะไรกันแน่วะ
ไม่รู้ วิ่งโคตรไวเลย เอางี้เดี๋ยว เราวางแผนกันแป๊บนึงก่อน ครับพี่ๆครับนะตอนนี้เราก็คิดคำนวณกันแล้วนะว่าเราจะทำยังไงกันต่อนะ
อืม
คือ เรานะครับก็เดินตามหาได้อีกสักพักหนึ่งเหมือนกันนะก่อนที่เราจะขึ้นมานั่งพักตรงนี้นะ ก็ไม่มีวี่แววที่จะเจอเลยนะเอาไงเบสมึงจะกลับยัง
คือแบบมันไวมากอะแดง
หน้ามันไวเกิน
มันกระโดดนะพี่พี่มันมันกระโดดไวมากเลยอะ
ใช่ เอ้าไอเบสนั่นมันโผล่มาอีกแล้ว เฮ้ย
ไหน เฮ้ย กระโดดไปนู่นละ อะไรวะเนี่ย
โอ้ไวจัด
ไปนู่นแล้วนะ
โคตรไวเลย คนป่าหรือเปล่าวะ มึงเดินไปดูดิ ไม่แน่อาจจะเป็นคนป่านะ
ไหนลองไปดูดิแดงไป
ไปดิ
ตัวดำเมี่ยมเลยนะบอกเลย โอ้ยถังก็แบบ เมื่อกี้เจอมันกระโดดตรงนี้ใช่ไหมแดง
เออ มันไวว่ะ
บอกแล้วมันไว
ไม่ทันมันจริงๆอ่ะ คือมันไวมากครับพี่พี่ ตอนนี้มันโดดขึ้นไปข้างบนนู่นแล้วอ่ะ เอาไงก๊อฟไอ้เบส ถอยก่อนดีกว่าเผื่อเป็นคนป่าก็ได้
คนป่าไม่ว่าดิกลัวเป็นตัวอะไรสักอย่างอะ
เออเดี๋ยวไปไปก่อนไปก่อนเผื่อเป็นคนป่าเดี๋ยวซวยนะ
อาวุธอาวุธเราก็ไม่ได้พกมาด้วยนะ
พกมาแต่ว่าไม่ได้ใช้ พกมานะครับอยู่ตรงกระเป๋านะครับ
เออ
คือเราดูเนี่ยแล้วเราเจอกระทันหันนะแล้วทีนี้เราก็ตามมานะ โอเค เดี๋ยวไปกัน เอ้ย กลับไปยังจุดที่เราอยู่เลยนะ เผื่อว่าคืนนี้ผมจะมาล่ากับเพื่อนเบิร์ดแล้วก็เบสนะไม่แน่นะ โอเค ครับทุกคนตอนนี้ผมกลับมายังจุดที่เรา พัก จะนอนกันแล้วนะครับคืนนี้ เอ้ยไม่ใช่คืนนี้ดิ อ่า ที่เราจะมานอนกันเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้คิดจะมานอนนะครับจะมาดูรอยเท้ารอยอะไรเฉยๆนะครับ
เผื่อเจออะไร
แต่ เจอตัวอะไรวะเบส
ไม่รู้ครับ
มันคล้ายมนุษย์มาก
ตัวดำ
จาก การคำนวณหรือว่าการเดาของผมนะครับผมคิดว่านะคิดว่าน่าจะเป็นคนป่านะ ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นคนป่านะครับแต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าเป็นตัวอะไรเนี่ย
คอมเมนต์บอก
ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ
ใช่ครับ แบบตัวดำอ่ะมันกระโดดไวมากเลยนะ
ก็นั่นแหละพี่ๆไวจริงนะคือเราตามขึ้นไปเนี่ยตามขึ้นไปนู่นเลยนะตามไปไกลมากเพื่อน
ก็ต้องรอดูอ่ะไม่เอ่อ ต้องรอดู
ก็ของของเพื่อนเบสเนี่ยตอนนั้นคือ ไม่ทันหยิบอะไรไปเลยนะขึ้นไปดูร่องรอยนะครับขึ้นไปดูละแวกนี้ก่อนขึ้นไปดูไป สักพักหนึ่ง คือมันโผล่มานะครับโผล่มาปุ๊บ เราเจอปุ๊บเนี่ยมันโดดไปไวมากเลยนะครับ
ที่แรกเราเจออยู่ตรงนี้มันวิ่งเข้าไปนู่นอ่ะโดดไวมากบอกเลย
ก็วันนี้สำรวจพี่ๆเนี่ยได้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะก็สำรวจรอยเท้า เท่านี้ก่อนคลิปหน้าใครอยากให้มานอนมาดู ว่าจะเป็นตัวอะไรเอาให้แน่ชัดไปเลยคอมเมนต์กันมาอีกทีหนึ่งได้เดี๋ยวยังไงเราไปกันเลยครับผม ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ
ก่อนอื่น
ลิ้นพันหมดเลยนะไม่เคยเจออะไรแบบนี้กูตกใจจริง
ก็โอเคครับพี่เดี๋ยวขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมแล้วก็เพื่อนแดงด้วยนะครับ นะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเลย